เค๊กวันเกิดคุณยายรำพึง เอาละ พอละเดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้อีก เดี๋ยวมัน นั่นลูกอ่ะ เอาที่ละลูกกินไหมอ่ะกินได้เลย กิน กินแล้วแล้ว เอาโอ้ยเฮียเฮียซ้ำเฮียซ้ำ เฮียซ้ำ โอ้โห เสร็จแล้วผู้นั้น ผู้นั้นผู้นั้นเอาลูกอ่ะ กินกินทุเรียน อ่ะกินทุเรียน กินลูกกินอ่ะกินไหมกินไหม กินไหม โอ้ย อืม อืม อืม